สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ชาวโซเชียลมีเดีย นะครับทางช่องทาง Facebook BOONNUM นะครับช่องทาง TikTok ตรงเต้งและช่องทาง YouTube พ่อลูกอมยิ้มนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันเป็นเวลาเกือบ 5 วันนะครับในวันหยุดยาว จริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยครับนอนอย่างเดียวเลยช่วงดังกล่าวนะครับเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าตัวเอง ร่างกายอ่อนเพลียนะครับแล้วก็นอนกลางวันบ่อยมากก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยคิดว่าตอนเย็นเนี่ยนอนไม่เพียงพออยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับผู้ติดตามแฟนๆทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับอย่าให้เป็นอย่างผมนะครับคือนอนกลางคืนไม่เพียงพอแล้วก็ต้องมาง่วงตอนกลางวันนะครับสุขภาพอย่างนี้ไม่ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตามภาพที่ผม เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นของคลิปนะครับซึ่งเป็นภาพของต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นไม้ดอกชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมีลักษณะสวยงามนะครับดอกบานเหมือนดอก ไม้น้ำชนิดหนึ่งก็คือบานเหมือนดอกบัวนะครับแต่ไม้ที่ผม นำเสนอในวันนี้นะครับเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ สำหรับใช้เนื้อไม้นะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ได้เนื้อแข็งดังนะครับแต่เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ให้ความร่มรื่นนะครับเป็นไม้ที่มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยแล้วกันนะครับว่าไม้ต้นที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คือนี่ครับ ต้นนี้นะครับ ในกระถางนี้ นะครับต้นนี้นะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับที่รู้จักกันดีในวงไม้ดอกไม้ประดับชื่อว่ากัตตาเวียหรือกัตตาเวียนะครับเป็นไม้เขต ร้อนชื้นอเมริการ้อนชื้นนะครับตอนเหนือของอเมริกาใต้จนถึงช่วงอเมริกากลางนะครับเช่นเวเนซุเอลานะครับกายนา เปรูปานามาคอสตาริกานะครับไม้ตัวนี้จึงเป็นไม้ที่เหมาะสำหรับเขตร้อนชื้นนะครับเป็นไม้ที่ชอบฝนในชอบน้ำในระดับหนึ่งไม้ตัวนี้ชื่ออังกฤษอย่างที่บอกคือกัตตาเวียนะครับส่วนชื่อไทยนะครับบางคนก็เรียกว่าบัวสวรรค์นะครับบางคนก็เรียกว่าบัวดินหรือบัวฝรั่งนะครับเป็นบัวแต่ไม่ได้อยู่ในน้ำและปลูกในน้ำมีโอกาสเสียชีวิตได้นะครับเป็นไม้พื้นดินไม้บกนะครับไม่ใช่ไม้น้ำนะครับเป็นไม้ใบเลี้ยงคู่นะครับ ออกดอกสวยงามมากนะครับมีดอกมีกลิ่นหอมนะครับหญ้ารากของเขาอย่างลึกนะครับไม่แผ่กระจายไม่ชอนชัยบ้าน ไม่ชอนชัยพื้นดิน แล้วก็ไม่ทำลายโครงสร้างบ้านนะครับ เหมาะสำหรับการปลูกในพื้นที่แม้พื้นที่น้อยๆก็สามารถที่จะปลูกเขาได้นะครับ ไม้ตัวนี้สำหรับกระถางนี้นะครับ ผมไม่ได้เพาะเองแต่เกิดและได้รับความอนุเคราะห์จากพี่สาวและพี่ชาย ชื่อเดิมเลยคนเดิมนะครับ ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคือพี่สิริปียานะครับ และพี่ชัยของเราพี่ฤทธิชัยของเรานะครับ พ่อและแม่น้องทับทิมนะครับ ที่ให้ต้นนี้มาตอนแรกให้มานึกว่าจะไม่เหลือชีวิตนะครับเขาแห้งใบเขาแห้งออกอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ทนุถนอมเลี้ยงดูเนื่องจากเป็นไม้ที่พี่สาวพี่ชายให้มาพี่ชัยและพี่ยานะครับ ก็เลย กลับฟื้นคืนชีวิตมาแล้วก็ออกใบเยอะมากแล้วก็พอดีเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ การดูแลบำรุงรักษาในการรดน้ำก็ไม่เท่าไหร่ ผมลงกระถางไว้นะครับ ไม้ต้นนี้สูงนะครับ สูงได้น่าจะเกือบ 10 เมตรนะครับ ออกดอกสวยงาม เป็นดอกสีชมพูคล้ายดอกบัวนะครับ เหตุที่เรียกว่าบัวสวรรค์ก็เพราะดอกเขาคล้ายดอกบัวมีกลิ่นหอมนะครับ ไม้นี้นะครับเป็นไม้มงคลเนื่องจากอย่างที่เรียกว่าเป็นชื่อว่าเนื่องจากมีชื่อว่าดอกบัวนะครับ เป็นไม้มงคลที่หลายๆ คนก็พยายามที่จะ ตามหามาปลูกนะครับ แม้แต่บ้านทาวน์เฮาส์นะครับ พื้นที่ไม่ต้องมากเลยเพราะรากเขาอย่างลึกปลูกในกระถางนี้ก็ได้นะครับ การบำรุงรักษาก็ตามควรนะครับ ไม่ต้องบำรุงรักษามากให้ปุ๋ยพวกมูลสัตว์เขาสักหน่อยนะครับรดน้ำ ให้ชุ่มแต่ก็ไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะเน่าโดยเฉพาะการปลูกในกระถางนะครับ ดอกบัวสวรรค์นะครับ ไม้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ โตขึ้นนะครับ ต้นเขาจะแตกกิ่งก้านนะครับ ไม่สูงอย่างนี้แล้วก็ออกดอก เม็ดของเขาจะเม็ดใหญ่ๆนะครับ เม็ดของเขาจะเกิดที่อับเรนูแล้วก็ใหญ่ๆใต้กลีบดอกเลยนะครับ เป็นผลแล้วกันอย่าเรียกว่าเม็ดเลย เพาะพันธุ์โดยเมล็ดนะครับที่ผมได้มานะครับ แล้วก็เป็นไม้ประดับที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับ วันนี้สำหรับบัวสวรรค์นะครับ ต้นไม้ชื่องามนามเพาะนะครับ กัตตะเวีย บัวดิน บัวฝรั่งก็มีคนเรียก ดอกเขาจะออกขาวชมพูนะครับ สวยแล้วมีกลิ่นหอม บางคนบอกว่ามีกลิ่นหอม นะครับ ให้ร่มเงาได้ปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ได้ เนื่องจาก ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของเขาคือภูมิศาสตร์ที่เขาเกิดก็คือเกิดในป่าร้อนชื้นนะครับ ดังนั้นในต้นไม้ต้องโตอยู่แล้ว เขาจึงสามารถเกิดใต้ต้นไม้ที่โตกว่าเขาได้นะครับ อย่างต้นที่ผมเห็นที่บ้านพี่สิริปิยาและพี่ชัยนะครับ ก็ปลูกใต้ต้นจันทร์ใต้ต้น ลำไยแต่ก็ทรงพุ่มสวยแล้วออกดอกสวยนะครับ ไม้ตัวนี้เหมาะที่จะปลูกในพื้นที่แคบแล้วก็เป็นไม้ประดับที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีแค่ต้นเดียวนะครับแล้วก็อยากแนะนำให้รู้จักนะครับ ดอกบัวสวรรค์กัตตาเวีย ไม้งามนามเพาะที่ควรปลูก นะครับ บางคนบอกว่าสื่อถึง ต้น อะไรนะสื่อถึงหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ มองดูแล้วก็ทำให้เราคิดถึงหลักเรื่องบัวสี่เหล่านะครับ ที่เริ่มตั้งแต่ปัทะปัทมะเนยยะวิปติตันยูอุคติตันยูนะครับจำแนกคนออกเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำกลางน้ำ ใต้โคลนกลางน้ำเหนือน้ำใกล้จะเหนือน้ำแล้วก็เหนือพ้นน้ำละอย่างที่บอกนะครับบัวสี่เหล่านะครับบัวสวรรค์ครับแนะนำหาให้ปลูกต้นนี้จะลงที่บ้านแล้วก็ถ้ามีลูกมีผลว่าจะไปขอลูกของเขาจากพี่สิริปิยาอีกก็จะนำไปลงที่ไร่บุญรักษาบริเวณสระน้ำนะครับเพื่อเป็นไม้ประดับไม้งามนามเพาะบัวสวรรค์ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับคนรักษาป่าป่าก็รักคนไม่ว่าป่านั้นจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ประดับก็ถือว่าเป็นไม้ที่สมควรและแนะนำให้ปลูกเพื่อโลกเพื่อลูกหลานของเราและตัวเราเองในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีด้วยบัวสวรรค์ครับสวัสดีครับ